สรุปหุ้น ASK ผู้นำเช่าซื้อ รถบรรทุก คุณกำลังฟัง The Shareholders และนี่คือ เล่าให้ฟัง พอดแคสต์ เล่าให้ฟังวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัท เอเชียเสริมกิจลีสซิ่ง จำกัด มหาชนนะครับ ผมต้องขอบอกว่านอกจาก YouTube แล้วเนี่ยก็ยังสามารถติดตาม The Shareholders ได้ทั้งใน SoundCloud Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook นะครับ เพียง search คำว่า The Shareholders หรือว่ามนุษย์ลงทุนได้เลยครับ เอาละครับกลับมาที่ ASK กัน ASK หรือบริษัท เอเชียเสริมกิจ ลีสซิ่ง เนี่ยผมเชื่อว่าคนรู้จักบริษัทนี้ไม่เยอะนะครับ การที่ผมทำสรุปหุ้นบริษัทนี้ให้ฟังเนี่ยบอกเลยว่ายอดวิวนี้ผมน่าจะน้อยมากแน่ๆฟันธงได้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอยากทำให้ทุกท่านได้ฟังกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทใหญ่ๆ หรือเป็นบริษัทที่คนรู้จักกันมากๆแล้วเนี่ยนักลงทุนก็คงจะหาข้อมูลได้ไม่ยาก แต่บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ออกสื่อค่อนข้างน้อยนะครับแม้แต่ Opp Day เองก็ไม่ค่อยมาออกนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ออกเนี่ยรู้สึกว่าจะนานมากๆแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเกือบ10 ปีมาแล้วนะครับ นักลงทุนก็เลยคงจะหาข้อมูลได้ยากสักหน่อย ซึ่งผมก็หวังว่า EP นี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจลงทุนในบริษัทได้นะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า คือถ้าให้ผมสรุปสั้นๆเลยเนี่ย ASK เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจให้สินเชื่อเช่าซื้อรถเป็นหลักนะครับโดยรถที่ว่าเนี่ยก็เฉพาะเจาะจงไปที่รถเพื่อการพาณิชย์ด้วย ก็เช่นพวกรถบรรทุก รถพ่วง รถตู้ต่างๆ แต่ว่าบอกเลยว่ามากที่สุดเนี่ยก็คือพวกรถบรรทุก แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับในวันประชุมสามัญผู้ถือหุ้นครั้งล่าสุดวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่ารถบรรทุกที่ว่าเนี่ยลูกค้าโดยมากก็คือพวกอุตสาหกรรมขนส่งโลจิสติกส์แล้วก็รองลงมาก็คืออุตสาหกรรมก่อสร้าง โดยที่สัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% ต่อ 40% นะครับ ท่านผู้บริหารเนี่ยเคยบอกไว้เมื่อหลายๆปีก่อนนะครับว่าเขาต้องการจะเป็นผู้นำใน segment รถเพื่อการพาณิชย์ที่ไม่ใช่รถพิกัด1ตันนะครับคือพวกรถพิกัด1ตันเนี่ยจะเป็นพวกรถกระบะ อันนั้นเนี่ยคู่แข่งจะค่อนข้างเยอะนะครับการแข่งขันก็สูงมาก ASK เนี่ยเขาก็เลยมุ่งมาเน้นที่รถบรรทุกเป็นหลัก ซึ่งจะว่าไปจริงๆแล้วเนี่ย ASK ก็มีรายได้จากทั้งสินเชื่อเช่าซื้อสินเชื่อ Factoring สินเชื่อ Leasing แล้วก็สินเชื่อเงินกู้ยืมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรายได้จากการเป็นนายหน้าประกันภัยด้วยอีกต่างหาก แต่ว่ารายได้หลัก 80% เลยเนี่ยก็คือสินเชื่อเช่าซื้อรถเพื่อการพาณิชย์อย่างที่เล่าไปนะครับ นอกนั้นประเภทอื่นเนี่ย คิดเป็นอย่างละไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ท่านทราบไหมครับว่าคำว่าเช่าซื้อหรือว่า hire purchase เนี่ยกับคำว่า leasing ต่างกันยังไง ต้องบอกก่อนว่าคำว่า hire purchase เรามีคำไทยเรียกนะครับว่าเช่าซื้อแต่ว่าคำว่า leasing เนี่ยเราไม่มีคำแปลตรงๆนะครับก็เลยต้องเรียกทับศัพท์ไปว่า leasing แต่ถ้าถามผมเนี่ย leasing มันประมาณคล้ายๆกับคำว่าเช่ามาใช้นะครับ ผมจะอธิบายลงไปให้ฟังมากขึ้นละกันคือ2อย่างเนี้ย การเช่าซื้อกับ leasing เนี่ยมันเป็นการเช่าเหมือนกันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่สิทธิของทรัพย์สินตอนที่ครบสัญญาเช่าเนี่ย คือผมยกตัวอย่างละกัน สมมุติว่าคุณเปิด บริษัทหนึ่งเป็นโรงงานผลิตอะไรสักอย่างนะครับซึ่งต้องใช้เครื่องจักรราคาแพงแต่ว่าจะซื้อด้วยเงินสดทั้งก้อนเงินก็ไม่พอดังนั้นการจ่ายเป็นงวดๆเนี่ยก็น่าจะดีกว่าจ่ายครั้งเดียวใช่ไหมครับคือเหมือนกับเราเช่ามาใช้ก่อนนะครับซึ่งสิทธิในทรัพย์สินที่เป็นเครื่องจักรอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นของคุณนะครับแต่ว่าพอเช่าครบสัญญาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นของคุณหรือไม่เป็นอันนี้เนี่ยมันเป็นข้อแตกต่างของการเช่าซื้อกับ leasing แล้วล่ะครับ คือถ้าเป็นแบบเช่าซื้อเนี่ยถ้าครบสัญญาเช่าปุ๊บคุณก็จะเป็นเจ้าของทันทีคือผู้ให้เช่าเนี่ยเขาจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้เช่าซื้อโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าถ้าเป็น leasing เนี่ยพอครบสัญญาเช่าปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าจะไม่เอานะหรือว่าจะเช่าต่อก็ได้ แบบนี้พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมครับ ถ้าใช้คำพูดบ้านๆให้เข้าใจกันเองเนี่ยผมถึงอยากจะบอกว่าใช้คำว่าเช่าซื้อกับ hire purchase เหมือนเดิมแต่ว่าคำว่า leasing เนี่ยมันคล้ายๆกับคำว่าเช่าใช้มากกว่า เพียงแต่ว่า leasing เนี่ยคุณจะมีออปชันให้เลือกตอนครบอายุสัญญาด้วย ซึ่งการที่คุณจะเลือกว่า จะเป็น hire purchase หรือเช่าซื้อเนี่ยหรือว่า leasing เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยการเลือกที่แตกต่างกันนะครับเช่น leasing เนี่ย ผู้ขอกู้จะต้องเป็นนิติบุคคลนะครับแต่ว่าเช่าซื้อเนี่ยผู้ขอกู้เป็นบุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลก็ได้ ถ้าถามว่าเช่าซื้อเนี่ยเหมาะกับอะไรเช่าซื้อก็จะเหมาะกับพวกทรัพย์ที่ใช้ระยะยาวแล้วก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับอย่างเช่นพวกรถบรรทุกหรือว่าเครื่องจักรที่ไม่เน้นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เพราะถ้าสมมุติว่าครบสัญญาเช่า แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ต่อไปเรื่อยๆได้อีกนานแบบเราเป็นเจ้าของนะครับโดยที่ของยังไม่ได้ตกรุ่นแต่ถ้าคุณซื้อพวกคอมพิวเตอร์ล่ะสมมุติว่าเช่าใช้ไปเรื่อยๆกว่าจะครบสัญญาเนี่ยเครื่องมันก็เหมือนกับจะตกรุ่นแล้วเพราะว่าพวกนี้มันเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหมครับอย่างนี้เราก็ไม่ควรเอามาเป็นเจ้าของใช่ไหมครับแล้วก็ควรจะคืนไปดีกว่าซึ่งอันนี้ก็เหมาะกับ leasing นะครับแล้วเราก็ทำสัญญาเอาเครื่องรุ่นใหม่มาใช้ต่อแบบนี้มันก็จะดีกว่า แต่ถ้าพูดลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ย leasing ก็ยังใช้กับทรัพย์สินที่ใช้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องเป็นประเภทแบบ financial lease คือสัญญาเช่า leasing มันจะแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทนะครับคือ financial lease กับ operating lease นอกเหนือจากนั้นก็จะยังมีเรื่องพวกการบันทึกบัญชีที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับอันนี้คือถ้าลงลึกลงไปใครสนใจก็สามารถลงไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เอาล่ะกลับมาที่ ASK กันดีกว่า มันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งนะครับคือ ASK เองหรือว่าหลายๆบริษัทที่ทำธุรกิจประเภทนี้ในตลาดหลักทรัพย์นะครับลูกค้าหลักๆเนี่ยเป็นเช่าซื้อแต่ชื่อบริษัทเนี่ยเป็น leasing ซะอย่างนั้นนะครับอย่าง ASK เองเนี่ยชื่อเอเชียเสริมกิจ Leasing แต่ไม่ตั้งชื่อว่าเอเชียเสริมกิจเช่าซื้อนะครับทั้งๆที่เกือบทั้งหมดของลูกค้าเนี่ยเป็นเช่าซื้อหรือว่า thani อย่างนี้ก็เหมือนกันไม่ตั้งราชธานีเช่าซื้อแต่ว่าตั้งชื่อราชธานี Leasing แทนนะครับ พวกนี้อาจจะเพราะเป็นว่า คำว่า leasing เนี่ยมันฟังดูเพราะกว่านะครับ เอาละครับมา เข้าเนื้อเรื่องของ ASK กันต่อตอนนี้ทุกคนก็คงเข้าใจกันแล้วว่าเช่าซื้อหรือว่า hire purchase เนี่ยที่เป็นรายได้หลักของ ASK เนี่ย เป็นแบบไหนแล้วก็ทุกท่านก็คงรู้แล้วว่าคำว่าเช่าซื้อมันต่างจาก leasing ยังไงแล้วก็คงรู้แล้วว่าเช่าซื้อที่ ASK ให้สินเชื่อนั้นน่ะมันเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งหลักๆก็คือรถบรรทุกนั่นแหละ จะให้บอกยี่ห้อด้วยก็ได้นะครับเช่นในปี 2562 ที่ผ่านมาถ้าเรียงตามสัดส่วนที่มากไปน้อยเนี่ยยี่ห้อที่มากที่สุดก็คือ Isuzu นะครับประมาณ 30% ยี่ห้อ Hino เนี่ยประมาณ 25-26% แล้วก็ Toyota เนี่ยประมาณ 20% โดยที่กลุ่มลูกค้าบุคคลธรรมดาก็จะมากกว่านิติบุคคลนะครับเช่นราวๆ58 ต่อ 42% นะครับในปี 2562 แล้วก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับกับในปี 2561 โดยที่ให้สินเชื่อรถใหม่ในสัดส่วนที่มากกว่ารถมือสองนะครับ ASK เนี่ยก่อตั้งมา 30 กว่าปีจนจะ 40 ปีแล้วนะครับ โดยที่ผู้ถือหุ้นใหญ่คือกลุ่มชัยลิสจากไต้หวันกับกลุ่มธนาคารกรุงเทพ ASK มีบริษัทลูกหลักๆ 2 บริษัทก็คือกรุงเทพ Grand Pacific Lease กับ SK Insurance Broker นะครับกรุงเทพ Grand Pacific Lease เนี่ยเกือบจะเหมือนกับบริษัทแม่ ASK เลยนี่แหละครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่กลุ่มเป้าหมายคือกรุงเทพ Grand Pacific เนี่ยจะรับลูกค้าที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ส่วนอีกบริษัทก็คือ SK Insurance Broker เนี่ยเขาก็จะเป็นนายหน้าประกันตามชื่อนะครับ แยกออกมาให้ชัดเจน คราวนี้เรามาดูโครงสร้างรายได้ของ ASK กันดีกว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้หลักอย่างที่บอกนะครับ 80% เนี่ยมาจากสินเชื่อเช่าซื้อนะครับตามมาด้วยรายได้จากการเป็นนายหน้าประกันภัยราวๆ 7-8% นะครับ แล้วก็สินเชื่อเงินกู้ยืมกับรายได้อื่นๆราวๆ 5% เท่ากัน ส่วนสินเชื่อ leasing กับ factoring เนี่ยถ้ารวมกันเลยเนี่ยก็แค่ประมาณ 1% กว่าๆเท่านั้นนะครับ โดยรายได้จากการเช่าซื้อที่ว่ามากที่สุด 80% ตรงนั้นเนี่ย ตกราวๆ 15,000 กว่าล้านบาทนะครับในปี 2562 ก็มีทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองแต่ว่า อย่างที่บอกไปรถยนต์ใหม่ก็จะมากกว่าโดยที่สัดส่วนประมาณ 75% ต่อ 25% นะครับ สำหรับในปี 2562 ช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าของ ASK ก็มีเข้ามาตรการผ่อนปรนของรัฐเหมือนกันนะครับโดยที่ลูกค้าที่เข้ามาตรการผ่อนปรนเนี่ยประมาณ 30% ของพอร์ตโดยที่ใน 30% เนี่ยขอหยุดพักชำระหนี้เลยประมาณ 13% นอกนั้นก็จะมีขอ reschedule แล้วก็มีปรับโครงสร้างด้วยนะครับ ซึ่งในงบ Q2 ที่ประกาศออกมาเนี่ยทุกท่านก็คงจะเห็นกันแล้วว่าบริษัทก็ยังคงมีความเติบโตอยู่ก็หวังว่าบริษัทจะยังคงเติบโตเกาะไปกับงานโครงสร้างพื้นฐานของรัฐแล้วก็งานพวกโลจิสติกต่อไปได้นะครับ แต่ก็ยังมีความกังวลว่าถ้ายังจะต้องการเติบโตต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มทุนสูงอยู่ในอนาคตนะครับซึ่งผู้บริหารก็มี mention ส่วนนี้ไว้ด้วยใน AGM หรือว่า Annual General Meeting ที่ผ่านมานะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงพอจะตอบตัวเองได้แล้วว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่เราพอจะเข้าใจในตัวธุรกิจไหมถูกจริตกับการลงทุนของเราหรือเปล่าเราจะศึกษาให้ลึกลงไปเพื่อที่จะลงทุนหรือว่าข้ามบริษัทนี้ไปศึกษาบริษัทอื่นต่อ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ การลงทุนก็เช่นกัน ไม่มีใครคาดเดาได้ถูกต้อง 100% หรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ตัดสินใจบนข้อมูลนั้นให้ดีที่สุด ขอให้โชคดีในการลงทุนครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ